สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับ ก็ นี่เป็นคลิปที่2นะครับ กับการสาธิต ทำโต๊ะกลมนะครับผม ครับตอนนี้ก็ตีนกาเรานะครับ แล้วก็กากบาทบนนะครับผม ก็ได้ทำการเลื่อยเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นลูกกลึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป บากนะครับผมเพื่อใส่ตีนกากับกากบาทบนนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ เลื่อยให้พี่น้องดูนะครับผมตอนวัดวาดนะครับ พอดีตอนที่ทำนั้นมัน ลูกค้าเข้ามาพอดีครับพอดี อยากให้เลื่อยให้ดูก็เลยเลื่อยให้เขาดูไปก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับผม ก็ต้องกราบขออภัยตอนขั้นตอนนั้นด้วยนะครับนะฮะก็เดี๋ยวขั้นตอนที่เหลือก็เยอะอยู่ครับ เราก็ต้องเอา ตีนกานะครับ ขึ้นแท่นนะครับ บาก ครับเพื่อใส่เป็นกากบาทล่างและบนนะครับผม โอเคครับก็ ไปลุยกันในขั้นตอนที่เหลือเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็ตีนกาของเรานะครับ ก็ทำการขึ้นแท่นบากนะครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็เอาไปขัดก่อนนะครับ ขัดเสร็จแล้วเราก็มา ทาบที่ลูกกลึงนะครับ แล้วก็ จะบากลูกกลึงเพื่อจะเอา ตีนกาล่างแล้วก็กากบาทบนใส่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ โอเคครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการสาธิต ทำโต๊ะกลมนะครับผม อันนี้ก็นะครับโต๊ะกลมตัวนี้ก็มีขนาดอยู่ที่นะครับ พื้นนะครับอยู่ที่ 1.40 เมตรนะครับผม โต๊ะกลมตัวนี้ก็จะต่ำกว่าเกณฑ์ประมาณ2เซนนะครับเกือบ3เซนเพราะว่านะครับ ที่ลูกค้าไปกลึงมานะครับ ลูกกลึงตัวนี้นั้นความสูงเนี่ยขาดไปอยู่ที่2เซนนะครับกับ2เซนครึ่ง แล้วก็บวกกับที่ ไม้ลูกค้านะครับไม้ตีนกาปกติถ้าลูกกลึงมันต่ำผมก็จะทำเพิ่มให้นะครับ แต่ไม้ลูกค้าก็มีขนาดที่จำกัดนะครับ ก็เลยส่วนสูงตัวนี้นะครับจะขาดอยู่ประมาณ2เซนครึ่งนะครับมันจะได้อยู่ที่ประมาณ71เซนประมาณนี้นะครับถ้าปกติทำอย่างน้อยนะครับต้อง73เซนถึง75เซนนะครับผมเฉพาะตัวโครงนะครับไม่รวมพื้น แต่ก็พอดูได้นะครับเพราะว่าพื้นบนก็หนาช่วยได้อยู่พอควรนะครับผม ก็ต้องกราบขออภัยภาพและเสียงด้วยนะครับตอนนี้ก็ ฝนกำลังจะตกนะครับผมไม่รู้ว่าบ้านพี่น้องนั้น ฝนตกกันหรือยังนะครับผมที่ตอนนี้นครนายกก็ฝนตกแล้วครับผม ร้อนมาหลายวันครับวันนี้ก็ได้ ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นกันหน่อยนะครับผม ฝนกำลังตกเลยครับเนี่ย โต๊ะกลมตัวนี้นะครับก็จะมีขนาดกว้างอยู่ที่ 1.40 เมตรนะครับผม ส่วนไม้ก็ เป็นพื้นเนี่ยเป็นไม้ กันเกรานะครับผม ก็จะมีประดู่มาเป็นลูกกลึงอย่างเดียวนะครับส่วนที่เหลือนี่เป็นไม้กันเกราหมดเลยครับ ก็แบบสไตล์ดีไซน์ก็ที่ผมทำก็จะอยู่ประมาณนี้เลยครับที่จริงก็ตีนกาก็ สามารถทำได้หลายแบบนะครับแล้วแต่ว่าพี่น้องชอบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแขนเป็นอะไรก็แล้วแต่ช่างนะครับจะดีไซน์กันไป ก็ส่วนผมก็จะทำอยู่ประมาณแบบนี้นะครับผม ขั้นตอนการทำก็ตามในคลิปเลยนะครับผม ก็ปกตินะครับถ้าทำโต๊ะกลมครับถ้าทำจริงๆแล้วเนี่ย ส่วนมาก จะทำโครงสร้างก่อนนะครับผมแล้วก็มาทำพื้น ก็เหมือนที่ คลิปที่1นะครับที่ผมบอกว่าพอดีลูกค้านั้น เอาไม้พื้นมาให้ก่อนนะครับแล้วก็ลูกกลึงกับพวกตีนกาก็ตามมาทีหลังก็เลยจำเป็นต้องทำพื้นก่อน นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใกล้ๆแล้วกันนะครับผม ครับก็ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเป็นขั้นตอนขุดเก็บรอยนะผมเก็บรอยไม้แตกนะครับ ก็รอยพวกนี่ฮะ รูไม้แตกอะไรประมาณนี้นะผม ก็ตอนนี้ก็ถือว่าแผลก็ ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับผม ก็ โป๊ะนะครับ ขุดเก็บรอยก็เหมือนที่คลิปก่อนๆที่พี่น้อง ได้ดูกันแล้วครับผม ก็การทำโต๊ะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับทำเสร็จแล้วก็ ขุดเก็บรอยขุดเก็บรอยเสร็จก็ขัดทำสีอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ส่วนด้านล่างก็เนี่ยฮะลวดลายพวกแขนรับอะไรก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมพี่น้องก็หวังว่า คลิป สาธิตทำโต๊ะกลมนะครับผมตั้งแต่คลิปแรกแล้วก็คลิปที่2นี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับ พ่อแม่พี่น้องนะครับไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับช่าง ที่พอเป็นแล้วนะครับหรือว่าช่างกำลังหัดทำก็อาจจะเอาแบบเอาดีไซน์ไปทำได้นะครับผมแล้วก็ พี่น้องคนไหนที่ชอบทำงานเฟอร์นิเจอร์นะครับชอบเอาไปจ้างช่างทำก็ อยากได้ ดีไซน์อยากได้ขนาดไหนก็ลองเอาไป ทำได้นะครับผม ก็คงหวังว่าคงจะ ได้ความรู้กันไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปก็อาจจะทำอะไรก็ รอติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคครับก็คลิปนี้นะครับก็ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับผมก็เป็นการแบ่งปันความรู้กันนะฮะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ทำกันแบบ บ้านๆนะครับไม่ได้ ต้อง เน้นรายละเอียดอะไรต่างๆมากมายนะครับเกี่ยวกับการถ่ายทำนะครับผมก็ใช้กล้องมือถือของเราเนี่ยครับตั้งแล้วก็ถ่ายเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคครับก็ ท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับจงได้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและก็ครอบครัวนะครับผมโอเคครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ